วันนี้เราก็อยู่ในเกมของ Hunter Hunter World ภาคที่2คลิปที่แล้วผมต้องขออภัยด้วยเสียงไม่ออกก็เริ่มจากโบดเซฟตรงนี้เลยแล้วกันมันไม่มีเสียงรืเปิดใหม่ครับคลิปที่แล้วเนี่ย Hey! You guys made it. Be right back. You're alive. With I. When we couldn't find you two, we were starting to sweat bullets. <laughs> you scared us. We were talking about going out to look for you. Yeah. <laughs> well, that ends well. Hey, we need a hand. Sorry. Come on. Catch you later. มึงดูร,รู really ้จ really cool. ักกันดีเป็นเมืองที่แบบสุขสันต์มากทุกอย่างก็นั่งมันออกแล้วก็อยากมาเล่นพอดีว่ามันแจกบีในเพลย์สเตชั่นฟารช่วงนั้นก็เลยรับไว้ จริงผมเล่นตัวละครหนึ่งได้ไปไกลแล้วแหละแต่เอามาเริ่มใหม่เลยดีกว่าผมจะไม่ใช้ดาบคู่วรู้สึกว่าดาบคู่มันคอมโบง่ายเกินกูไม่อ่านนะกูอ่านไม่ค่อยออกคอมาเดอร์ชื่อ

you were the commission's fifth fleet right the old man in charge my grandfather was with the first that was a long time ago you hey. team not with any fleet born and bred right here never even been to the old world ผมขอลองใช้ดาบคาตานะดูบ้างทูบูตีไ<ห>ไ้ไว้ครับอะไรบ้างเนาะครับดาบกับ,บ,กบชุดเกราะเออมาไปตามไปแม่พี่โทนี่จาได้ดูดีๆก็หล่อด้วยจ้ยเฮ้ยมันเหมือนจริงนะสัวผมเขาก็เหมือนเลยนะ ชุดก็เหมือนเนี่ยโทนี่จ่าใช่ชัดเดี๋ยวมุมกล้องบักแดกอ่ะเอาเอาไอ้เหี้ยมุมกล้อง over here เออโอ over here เอี้ะอะไรมุมกล้องกูบักแดกเนี่ยเอ้าไอ้สัตว์เฮ้ยโอ้คือรู้ว่ามุมกล้องอันนี้ก็ห้องขวาน เฮ้ยนั่นไงโอ้โหแมวพี่กระจูมาละที่กูแต่งไว้พัดทีละเฮ้ยน่ารักชิบหายเลยแมวพังเนี่ยว้าวกูทำเสียงแมวไม่ค่อยได้ Right We're calling for a council Come on. Yeah. Now that you are all here, uh, let, let us begin Council. counsel. After tracking can. a migrating Elder uh. Dragon across the sea, the Fifth Fleet Give them a warm welcome. They're a fine group, worthy comrades who will help see the research. Would you like to say a few words? Commander. Thank you, sir. We're ready to roll up our sleeves and get our hands dirty. This here is the commission's core team. You should all get to know each other. Looking forward to it. Now, down to Biz, the latest monster to make the research commission. Oh, Elder the fifth we will find the missing link. Here, here. Now what? Hunters, let's start by inventing... Right, We're... Everyone else, you know the drill make sure these hunters have everything they need now mm -hmm. now we're talking you two make it a priority to learn how we do things around here you heard him the fifth banner all right dismissed What? all right uh-huh over here huh รอรอมันโหลดนะแมวจองที่เลยนะแมวเอ้ยน้องเหมียวเออผมก็ลืมแล้วว่าผมตั้งชื่อมันว่าอะไรวะนาราโคสเออเวสเซ็กด้วยเวสเซ็กนะครับไม่ใช่เวสเซ็กเวสเซ็ก แวสแซกเออบวกกูมมมไม่เอาทีมอัศวินนียกูเอาทีมนี่แหละรองเท้าก็าเอาแบบเดิมวิปปอนวิปปอนอยนู่นะว่าวิปปอน Weapon. We're not Want to get going? Yeah, yeah, yeah item. Once you're ready, head to the canteen. I'll be there, waiting with a quest. You can get more familiar. Equipment. Weapon. Ah. a weapon huh? เล่นปืนดีไหมเนะี่ยไม่เอา่ะปืนปืนไม่ใช่สายของลูกผู้ชายเว้ยอันนี้ก็บัตเตอร์ซอสอันนี้อันนี้มันรูปแบบของไอคาวสไต๊์ผมเล่นคาตานะแล้ว แล้วคาตนะกูไปไหนกูใส่แล้วนี่ทำไมไม่เห็นวะอา่ามานี่แวทแซกวันดีครับพี่โทนี่จา้าออกไปมาเค่นนี้ละเล่นดาบคาตนะทำไมเป็นคาตนะใหญ่พอ handlers sort through the research commission's leads and the way they deem worth are attention for hey. over oh, here oh potion let me check แล้วกูลงยังไงวันเนี่ยกูตาำทางไม่ได้แล้วฮัโลโหลออกเฟสหลังมันอยู่ด้านบานในบ้านขึ้นบนเออใครแม่งมาสร้างไว้นี่วะเนาะรุ่นแรกม้งเนี่ยพวกกลุ่มฮันเตอร์รุ่นแรกเมืองเมืองสีวิไลดีวะ ่อะไรเจ๊อันนี้ก็ลิฟต์ขึ้นไปด้านบนกู้จำได้เควสตรงนี้ติดเควสมาแดกข้าวแน่นอนอันนี้น่าจะเป็นตัวเควสนะมั้ย คืาไล่ตัวนี้นลับล้วไปกูขอไม่เก็บแดกนะ เอาแล้วไอ,อหัวหน้าเชียยมมึงทำอะไรนะมึงยืนกอดอ,อกเยเฉยเหรออ๋อไอหัวหน้าเชียมแล้ะมึงเข่าหังแค่เด็กนะอ่ะแดกดูดีได้บับโอโหปบับพิเศษด้วย ไปสุดเควสเดี๋ยวค่อยศึกษาระบบคอมโบของคาตานะเดี๋ยวผมไปศึกษานอกรอบว่าไป <im inequity> still we'll Rule number one. Each quest's current objective is to eliminate a specified number of Jagras. We ran into some Jagras on the way to base. The small monsters, remember? I think oh, you we saw somewhere around here. Want to check it out? Rule number two. The commission supply... They're in the supply bye bye. box over there. Have a look, and decide what you should take along. <weak> Want to get going? <laughs> the long sword is a close range weapon designed for cutting attacks. Gather your spirit to increase its power. <laughs> <coughs> Be careful. Ready your weapon good attacking. Keep in mind that what you're able to do depends on the level <coughs> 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 <doors> gathering yeah so items, uh, I'll mark gathering sites and monster positions on the wildlife map. I'll my deck. แอรีแรสองไม่ต้องอยากครับผ่านไปแอรีแอร์สามนะกูจะไปแอรีแอรสามมึงก็นั้นกูเนาะมึงจะเฮ่ทำไมเนี่ยอ๋อกูทิ้งมึงไว้าง้นเถอะไปไปนำกูไป,ไป ใช้ทำไมนท่โอ้โหหน้าอินเทอรี่มึงหวยแตกมากเดี๋ยวไม่เป็นไรเราตั้งชัดคัดได้แล้วพื้ไม่กัดมึงเหรอมึงไปเด็ดมาสุม 4, สี่สมห้าอันนี้ระเบิดกูจำได้

มาไอ้กระปอมกะสัไอ้พวกกระปอมกะมานี่อะไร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 ว้าววววเพื่อเพื่อเพื่อหัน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 ก่อนหันก่อนเมื่ออย่าเพิ่งติดดีเลยมึงอย่าเป็นแบบซอสอาดออนไลน์ขอร้องติดดีเลยที่โคตรเกลียดเลยเอาแทงรุนแมวตัวยิงออีกโ้ หลบไปเวสเซ็กคุณไม่อยากใหญ่ตัว,ตวลูก<ป>ลงอนี้ไหเขาทำไปไอ้น้องเอออันนี้ลูกระเบิดช็อตคัดเดีย๋ดวยวหาวิธีตั้งชอ็อตคัทก่อน ช่างเดี๋ยวผมไปหาวิธีทีหลังก็ได้ทางช็อตคัดเนี่ยเกมมันดำเนินแบบเดียวไทม์ตลอดยังไ,ไงมันก็ไม่ฟอร์ทให้อยู่แล้วว้าลงตลอดเลยปกติผมเล่นเกียร์ดาาตัวผมจะใช้ L1

เยอะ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 ไม่เป็นไรกูมีเยอะกูมีเยอะกูอะบอกเลยจะละพวกมึงให้หมดจากแถวนี้มึงจะเกิดใหม่มาเรื่อยๆก็พอ ล่าเนื้อมาแล้วไปทำอาหาร <c oughs> หล่อเล่นไม่จับไม่คมแล้ววะ <c oughs> โหเถอะนี้เยอะเลยล่ามาล่ามาให้หมด ควสคอมพิวล่าเท่าที่ล่าได้นะนี่ง่ายมีปุ่มเทคออลไหมแล้วมันปรับแล้ว ตเตอร์ฮันเตอร์เกมดูชีวิตนี่หว่าใช่ครับเล่นแล้วมันติดลมดีเีมส่ดดีที่สุดคือมีเพื่อนมาเล่นแต่ผมสายโซโลผมผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าไอ้พวกพวกเพื่อนที่แม่งอยู่ในโรงเรียนน่ะชอบอะไรกันนักหนาเมื่อก่อนเนี่ยตอนแม่งหฮแม่งหฮชิ้หายเลยมัเตอร์ฮันเตอร์จะมาแล้วนะมัเตอร์ฮันเตอร์จะมาแล้วนะโอ้ ตอนแรกกูก็ผมก็ไม่ได้ก่อยสนใจอะไรหรอกผมมาสนใจแต่เลสเดนนิวิว<ป>จะคุยอะไรคุยไปกูปจะไปร้านตีเหล็กเว้ยสมิธป้ายหาพวกคนแคลกัน เดี๋ยวฮะจะหาดูผู้สายเวทกว็มึงนะอันนี้ดู Mm hmm. ไม่เน้นธาตุอะผมไม่ค่อยเน้นพวกธาตุเท่าไหร่ ัากิดของแล้วบ <c oughs> ินเนี่ยบินเดิมอีเกมือน,นเดิมอ่ะจิดพิดด้วยยัดเข้อันนี้อะไรไอรอน เลือกใส่สองสล็อตอะมันเลือกสองอันได้นะโอเคน่าสนใจ การครับอาวุธแน่นอนแต่ผมก็ไม่ได้สนใจผมใช้อดาบแรงให้คุ้มเดียวุ้มค่าที่สุดละมั้งอันนี้มันอัพอันนี้มันดาเมจแรงก็จริงแต่ว่ามันอัพเกียร์ได้น้อยไอตัวเนี้ย ย่ีเนมันไปได้หลายสายแต่ไอไอตัวแรกมันไปได้แค่เนี่ยแค่สายเดียวเนี่ยโอ้โหไม่คราบอยู่าคราบมาก็ไม่คุมโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบกเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วไปถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ